สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
สรุปเหรียญล่าสุดเอเชียนเกมส์ 2022 ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2566 หลังเสร็จสิ้นการชิงเหรียญทองวันที่ 13 และมีการชิงชัยทั้งสิ้น 30 เหรียญทอง ทีมชาติไทยได้เพิ่ม 3 เหรียญทองแดงจากอรภา เสนาธรรม ยูยิตสู รุ่น 57 กิโลกรัมหญิง ศิวกรหมึกทอง คาราเต้รุ่น 60 กิโลกรัมชาย หลังเอาชนะอินโดนีเซีย 7-6 คะแนน และธีรวัฒน์ คังทอง คาราเต้รุ่น 84 กิโลกรัมชาย หลังชนะปากีสถาน 5-3 คะแนน ทำให้ล่าสุดทัพนักกีฬาไทยมี 10 เหรียญทองเท่าเดิมกับอีก 14 เหรียญเงิน 30 เหรียญทองแดง ยังอยู่อันดับ 8 บนตารางเหรียญเอเชียนเกมส์ 2022 เนื่องจากยังไม่มีเหรียญทองเพิ่มเป็นวันที่ 5 ติดต่อกัน ล่าสุดจีนเจ้าภาพยังครองอันดับ 1 และใกล้เคียงกับการได้ครบ 200 เหรียญทองแล้ว มีเพิ่มเป็น 187 เหรียญทอง 104 เหรียญเงิน 62 เหรียญทองแดง ส่วนญี่ปุ่นที่เพิ่งคว้าเหรียญทองฟุตบอลหญิงสมัยที่ 3 รั้งอันดับ 2 ได้ไป 47 เหรียญทอง 57 เหรียญเงิน 62 เหรียญทองแดง ด้านเกาหลีใต้ยังคงอยู่อันดับ 3 มี 36 เหรียญทอง 49 เหรียญเงิน 84 เหรียญทองแดง สถานการณ์ล่าสุดทัพนักกีฬาไทยตามหลังเกาหลีเหนืออันดับ 7 เพียงเล็กน้อย ล่าสุดได้ไป 11 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง หลังจากแพ้ญี่ปุ่น 1-4 ในรอบชิงชนะเลิศพลาดเหรียญทองฟุตบอลหญิงไป ทั้งนี้ไทยยังมีโอกาสแซงเกาหลีเหนือบนตารางเหรียญเอเชียนเกมส์ 2022 ในวันนี้ หากคว้า 2 เหรียญทองจากเซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยวทั้งชายและหญิงได้สำเร็จ โดยทีมชายจะชิงกับมาเลเซียเวลา 8 นาฬิกา ส่วนทีมหญิงจะลุ้นแชมป์กับเวียดนามเวลา 9:30 น.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ